เอาตังค์ไปร้อยหนึ่ง
ช่วงนี้กะทิแพงให้เขา
กูจะกูจะ
จะจะให้คนเองหรือป้าหยิบให้
กูจะหมดตัวแล้วนะ
หยิบให้เขา
ไม่จะให้คนเองหรือจะหยิบให้
เฮ้ย
ถ้าคนเองอาจจะหมดตัวเลยนะ
เออ
เฮ้ย
งั้นหยิบมาร้อย
ง่ายกว่า
พูดอย่างนี้นะพี่โนดมานะ
แล้วแล้วแล้ว
พวกมึงโดนอัตโนมัติเนี่ย
อ่าอ่าหยิบเอง
หาเจ๊เขา
หยิกกูก็หมดตัวเลย
เราจะหยิบเองหรือจ่ายคน
ไม่ยังไม่หมดหรอก
มึงคนเดียวมึงจะตายเลยคนน่ะ
อ้าวย่อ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 ช่วยช่วยช่วยเขาไม่เขาไม่ยอมไม่ยอม
ก็ให้เขาดิก็ให้เขาให้เขาให้พี่เขา
มึงทำกันอย่างนี้นะกูจะพูดความจริงกับตำรวจหมดเลย
พี่เขาให้พี่เขาให้พี่เขาเดี๋ยวเขาทอนให้เรากินบุฟเฟ่ต์ไปไง
กูไม่นะเอาของกูไปหมดตัวนะ มากันแล้วพี่โนดนะมากันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนแขนออกก่อนไปก่อน
มึงทำกันอย่างนี้นะ
มาเอาตังค์เอาตังค์ให้เจ๊ติงมันต้องรับผิดชอบไง
มึงเอาของกูไม่หมดทำไมล่ะ
ก็ต้องจ่ายตังค์ไงป้า
ต้องเราต้องจ่ายเรากินเขาไอ้ช่วง
โอ้โหย
เออ
นี้กะทิมันแพงด้วย
เออ
มึงพูดกันอย่างนี้นะพระจะจัดสรรโดยปริยายนะ
ถ้วยแค่นี้ข้าวเหนียวเป็นโลเลยเนี่ย
เราไม่สบายใจนะนี่พระรู้เรื่อง
อ่ะป้า กินเต็มที่เลยเก็บตังค์แล้วกินที่เลย
เฮ้ยวาง
อ่า
จริงนะเดี๋ยวพี่โน้ตพี่ดนัย
กินป่ะ ก็ป้าจ่ายตังค์แล้วไงคำเนี้ยอ่ะ
ก็มึงเอาของกูไปหมดตัวเลย
อ่ะกินไปกินไป
โอ้โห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 
โอ้ยชีวิตจริงเจอหนูอย่างนี้นะ
อ่ะกินไปกินไป
เดี๋ยวผมดูแลกระเป๋าตังค์
หนูจะ
อ่ะกินไปกิน กินเต็มที่เลยจ่ายตังค์ไปแล้วอ่ะ
ยังอยู่นี่ใช่ไหม
เออ
จริงนะจะสวดให้พี่เยอะ
อ่าสวดสวดให้เขาด้วยแล้วกัน
อ่ะกินไปกินไป อ่ะ
ๆอุ้ยกินหมดแล้ว
ไอ้นี่กินคนเดียวหรือเปล่า
หมดหรือเปล่าเนี่ยพี่
ไม่หมด
ยัง
คนตังอยู่แล้ว เจอป่ะเจอป่ะเจอป่ะ
จริงนะ ชีวิตจริงอะพระก็รู้นะอะไรคืออะไรอะ
อ่ะ เร็วดิป้า
นี่ก็หมดก็หมดนี่เนี่ย
ยางนี่ไงตังอยู่นี่ไง
ไหนแล้วพี่มองไม่เห็น
อ่ะถอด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 
เอามือออกมือออก
ไม่ถอดนะพี่เปิดเลย
ต้องถอดดิ
เปิดเลยสิ
เดี๋ยวเขาดูเขาเปิดให้ดู
หนูไม่สบายใจ
ปล่อยดิ
เขาเปิดให้ดูเจ๊ ไปกินอะไรกินอะไร
จริงนะพี่โนบิดนัยพี่ศักดิ์นินรู้เรื่องกันหมด
สองกระนม
นี่ตังเนี่ยป้าตังเนี่ย ป้ากินไปกินไป
กินเลยกินเลย
เก็บให้หนูก่อน
เอาแล้วกินไปก่อน
ไม่ต้องกลัวเขาเก็บให้เจ๊กินเลย
กินไป มากินไป
มาคล้องหนูก่อนดิ
อ่ะ
แล้วหนูสบายใจ
อ่ะฟ้องไป
ไหนละเอาเงินไปหมด
น้ำจ่ายอยู่ไหนแล้ว
แล้วใส่ข้างในไปแล้วข้างใน
ไม่มีเลยเนี่ย
มี
เบาหยงหยิงเลย
อ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
พูดอย่างนี้เดี๋ยวตำรวจก็มาจับนะพระสงฆ์พูดกับเราอ่ะ
เดี๋ยวพี่เขาใส่ให้เขาใส่ให้
เดี๋ยวตำรวจมาจับเพื่อนพี่โนดเยอะเลย
เจ๊กินก่อนเดี๋ยวมันละลายแล้ว
เหรอ ต้องเอาห่างๆแกดีแล้วแหละ แกเฟีย
อย่างเงี้ยหนักเลย
แกเฟียงหัวแตกกันแล้วแหละ
ระวังเขาจะทุบก่อนนะหนักเกินไป
ไม่มีเลย
นี่นี่นี่แกบอกว่ากระเป๋าแกเบา โอเค ป้ากินติมยัง อ่ะตังค์ตังค์คืนแล้ว เอาไว้เอาไว้ คืนแล้วมา
พี่เอาอะไรใส่มาล่ะ
ไม่กับตังป้าแหละเอาไว้คอไว้
เป่าเป่าไอ้ลูกเล็กไงข้างในไอ้ลูกเล็กข้างในไง
โอ้โห ขวดกาแฟนั่นเลยเนี่ย ทำอย่างนี้ดิ
มันจะปัดแล้วมาเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวก็ตายเร็ว
ใช่ไปดูดิ
กินไป
นี่ไงจับเลยเนี่ยเห็นไหม
ตังค์นั่นแหละโยตังค์ก้อนเลย
ตังค์นี่หว่าตังเหรียญตังเหรียญ
มีมีตังเหรียญ
มายืมยืมยืมเลย
ไอ้ควายดองนะพี่โนพี่ดนัยพี่ศักดิ์นินรู้เรื่องหมดเลย
ตังเหรียญ ดูนะโอ้ยเพชร
ฟิวระวัง
เพชรอะไรดูดิดิ
อ่าไปคืนไป
โอ้ยเพชร เพชรเนี่ย
ก็ไม่ได้กลับไอ้เปียกเลย
เพชรมึงเนี่ยไป
เพชร
มันก็บอกไอ้เปียกเลยเปียกอยู่ไหนอยู่
เอาเปล่า
เดี๋ยวกูจะสวดจับนะคืนนี้ตำรวจมายิงกันเยอะ
ไอ้เปียกเลยนะ ก็บอกไอ้เปียกไง
โอ้พระ องค์ไหนบาทเนี่ยเจ๊
เออมึงก็ไปเงินมึงกูหมดอย่างนี้นะ
ป้ากินตีเปล่า
กิน
กินเร็ว
เย็น
มันหมดแล้วเนี่ย
ๆอะไรหมดป้า
ก็เอาของฉันไปหมดเลยนะตำรวจก็จะมายิงโดยปริยายเลย
จะกินเปล่า
กิน
เร็วดิ
เฮ้ยทำตัวอย่างนี้นะ
อ่ากินไป
ชีวิตจริงนะกูจะทำเป็นเรื่องราว
ตังค์ก็หมดแล้วกินไอติมเต็มที่เลย
กินไหมเมื่อกี้ผมกินนะ
อ่าป้า กินอีกคำอีกร้อยหนึ่งป้า
โอ้โห
ทำไม
ชิบหาย
ทำไมอีกร้อยหนึ่ง
นั่นมากันแล้วนั่นหลายคนเลย
ขนมตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
วันนี้แหละ
โยมไหม ป้ากินไป
มึงทำทำ
เอามาป้าเอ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 ามาเอามาอีกร้อยหนึ่ง
ทำตัวกันอย่างนี้นะจริงๆนะกูจะบอกกับตำรวจหมดเลยนะชีวิตจริงเนี่ย
ป้าเอามาอีกร้อยหนึ่ง
แต่ไหมครับ
ไม่มีเลยสักบาทนึงเนี่ย
เอาดูดิในกระเป๋าเล็กอยู่ไหน
ไหนอะมีอะไรอะ
ดูดิ ดูดิดูดิดูดิ
มึงมาดูที่ดูดิมึงก็ตายสิตายสิ
ถามทำไมล่ะ
เฮ้ยนะพระจัดสรรกับเรามองใจเย็นๆรัตนามันจะตายกันเร็วนะ ไม่มีเลยเนี่ย
โยขนมจีนไตปลาเหรอเอา
ไหนดูดิผมดูให้
อ่ะดูสิ
เอาไป
ว่าจะเอา มันได้อีกอันหนึ่ง
ฝากไว้ฝากไว้ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน
ถึงนะพี่โนดมาแล้วนั่นกวักมือเรียกเราเลยนะ
ไป ไป
เดี๋ยวมากันแล้วปืนน่ะ
ป้ากินแบบนี้
หมด หมดตัวเลยเจ๊
อ้าวทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเหอะ
ก็มันเป็นไอติมของป้าหมดตัวได้ไง
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจ่ายพี่เขาเองแล้วกัน
ป้าจะไปให้เหรอทำไมตังค์อะ
ไม่หยิบของเราไปอ่ะ
เจ๊จ่ายเดี๋ยวเราเอาจ่ายเข้าไปเลย อันนี้กระเป๋าผมเองกระเป๋าผมเอง
เดี๋ยวของกูไปอยู่กับเขาหมดเลยอ่ะ
ก็นี้เดี๋ยวผมจ่ายให้กระเป๋า
เดี๋ยวพี่โนดมา
กระเป๋าผมเนี่ย เดี๋ยวผมจ่ายแทนให้
เขาเอาไปแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่มีของเจ๊ตังหายไปแล้วอันนี้ของเจ๊
ตายตังหายที่ไหนแล้วก็อยู่ที่ตัวทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวตำรวจก็มาโดยปริยายเลยยิงกันเนี่ย
เจ๊ตังเจ๊ นี่นี่
เก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้เจ๊เก็บไว้
เก็บไปเหอะมึงเก็บหมดอย่างนี้นะเดี๋ยวคนก็มาสร้างสรรค์โดยยิงกันนะ
นี่เอา เอาของเจ๊เนี่ยเอาเหลือบาทเดียวหักค่าไอติมเหลือบาทเดียวเนี่ย
พี่โนดจะมาแล้ว
เอาพี่พอแล้ว ขอแปลดีวะ
แล้วถือปืนกันด้วยนั่นแหละ
ป้าจะกินไหม
เต้น
อ่ะเร็ว
มึงนะ กินแล้วพี่โนดรู้เรื่องกันนึกกูจะบอกหมดเลยนะ
อ่าป้าอีกร้อยป้ากินจามเอามาอีกร้อย
ไม่กินก๋วยจั๊บเหรอ
เอามาอีกร้อยหนึ่งโยเอามาอีกร้อย
ไม่แดกกันแดะ ชิบหาย
โยเอามาอีกร้อย
เจ๊ไม่เอาคำใหญ่ๆอยู่เลยแล้วจบไปเลย
โอ้ย
เอามาอีกร้อย
อะไรกันอีกร้อยอะไรกันอีกร้อย
กะทิแพง
เนี่ยมาเนี่ยกวักมือ
อ่าแบ่ง ป้าเขาแบ่งขนมให้นะ
เอาแล้วไม่ทานล่ะ จ้ะ
แรงเลย เขายอก
เข้าบ้านเนี่ยก็ตายเลยนะโดยปริยาย เอาคืนไปกูไม่เอาหรอก ให้ตายเร็วตายเร็วกูเป็นพยาบาลที่โลกเป็นตำรวจ พระบัญชาการที่วัดแล้วคนบ้านใต้ถือปืนกันมาแล้ว มามาใกล้ๆกูมา
ไม่รักและกูแหละไม่ต้องมาพูดกันเลย
นี่แหละพระสาปแช่งแล้วนะรู้ในจิตใจแล้ว
ไม่รักและกูแหละ ไปแล้ว
เดี๋ยวตำรวจก็มากันเยอะเลยเพื่อนพี่โน่
รักกันเลยต้องมารักกันเลย
ทวงตังค์ทวงตังค์ข้ามลงมา
ข้าลงมาค่ะ
มึงเอาไปกูไม่ได้แดก
หยิบไปแล้วไวๆน่ะป้า
นี่นะไม่ได้หยิบเลยเนี่ยมา
เอาป้าจับคอหักแล้วล่ะ
มาเสือกใส่ตัวกูตลอดเลยดันไปดันไปมึงเห็นไหม เนี่ยพระกำลังจัดการที่วัดสับแล้วนะทำพิธีที่วัด
ใจตังมาเลยค่ะ
มามามา
เอาเอาเอา
สัตว์ กูไม่สบายใจเลยนะ
เมื่อเช้านี้เอามีดฟันเราทำไมคะ
เออมันแต่งเรื่องเลยนะ เดี๋ยวกูจะฟันจริงๆเลย
เอามีดฟันเราล้วนลากเลย เอามีดมาฟันเราทำไม ฮะเอามีดมาฟันเราทำไม
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ศักนินมาพระสงฆ์บอก
ค่าขนมเราด้วยใจค่านมเรามาดิ
กูยังไม่ได้ กูยังไม่ได้แดกเลยนะ
กินไปหมดแล้ว
มามาใกล้ๆกูมามามาใกล้ๆมา มาใกล้ๆมา เดี๋ยวจะหยิบโดยอัตโนมัติเลยนะ คนอื่นเขาเรียบร้อยกันพระก็รู้นะเป็นยังไง
ไปแล้วไม่รักแล้วกูกันไปดิ
ไปเลยให้ตายเลย
ไอ้ทวงเลยทวงทวงเลย
ทำเลยอ่ะเอาตังค่านมเรามาเลย
เฮ้ยกูจะ เดี๋ยวพี่โนดมาแล้ว
ใจเอาตังค่านมเรามาเลย แล้วหมดกระตังหมดเลย
เอาไปละนะเอาไปละ เดี๋ยวไม่กินหรอก
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยพี่ศักนินมาหมดเลย
ไม่รักแล้วจะไปเอามีดอีโต้มาทับขามาให้เดินเลยขี้โกงแล้วก็ทับมึงออกไปดิ
คนแถวนี้แหละจะยิง
ไปเอามีดมาทับให้ตายเลยปัก
แล้วจะยิงมึงเนี่ยแหละ
รัตนาไปเลย
มนต์ให้แกพูดอย่างนี้
ไอ้รักเล็กไปแล้ว